สวัสดีครับลูกค้าชัยประสิทธิ์ออโต้พรมปูพื้นรถยนต์ ห้าดี เก้าดี ตลาด เอ ซี พลาซ่าสายใหม่ขอพาคุณลูกค้ามาชมรีวิว การติดตั้งชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับนะครับ พร้อมกับปูพรมหนัง เก้าดี สองชั้นกับทางร้านนะครับ Isuzu Dmax ปี สองพันยี่สิบสอง แคปครับคุณลูกค้า Isuzu Dmax แคปปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม แล้วก็มาติดตั้งตัวเบ้าประตูกันรอยรถเป็นลายเคปล่านะครับคุณลูกค้า อันนี้เป็นเคปล่าลายน้ำนะครับ เป็นเคปล่าลายน้ำนะครับ คุณลูกค้า หุ้มเบาะหนังแบบสวมทับตรงรุ่นเข้ารูปพอดีเป๊ะครับคุณลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเป็นตัวข้างในจะใส่เป็นฟองน้ำสปันให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ กันการสึกกันการขูดขีดกันเชื้อรากันไรฝุ่นให้คุณลูกค้าเป็นรุ่นพิเศษครับ เพราะว่าลูกค้าเป็นคนพิเศษสำหรับผมครับ เป็นลูกค้าประจำผมมาเกือบสิบปีแล้วลูกค้าท่านนี้ตามผมมาจากรามอินทรานะครับ แล้วก็มาปูพรมหนังเป็น สีชานมครับ แล้วก็ทำหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีส้มเดินลายสีส้มลวดลายสวยงามทีเดียวครับคุณลูกค้านะครับ เน้นงานสวมทับเน้นอยากรักษาของเดิมไว้ชัยประสิทธิ์ออโต้ ตรงโจทย์คุณลูกค้าแน่นอนนะครับชิ้นงานผมรับประกันให้คุณลูกค้าหนึ่งปีบริการหลังการขายอีกหนึ่งปีครับคุณลูกค้าติดตั้งไปแล้วนะครับนะฮะใช้งานไปมันไม่เหมือนเดิมโดนเวลาเอารถไปล้างตาม car care นะครับโดนรื้อหรือว่าโดนน้องๆ car care เขาดึงออกอะไรเงี้ยแล้วเอากลับมาปูให้ไม่เหมือนเดิมครับทางร้านเราครับบริการปูให้คุณลูกค้าใหม่ไม่มีค่าแรงเพิ่มนะฮะเพราะปกติแล้วผมไม่เคยคิดค่าแรง คุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าติดตั้งเสร็จแล้วมาบวกค่าแรงเพิ่มครับทางร้านเราไม่มีครับคุณลูกค้า Dmax แคป ปี สองพันยี่สิบสอง ครับหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับพร้อมกับ พรมหนัง เก้าดี สอง ชั้นนะครับคุณลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากได้หุ้มเบาะแบบสวมทับแบบเนียนๆติดตั้งแบบโดยช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบาะเรื่องพรมปูพื้นรถยนต์นะครับกราบเรียนเชิญครับเข้ามาได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนสวิฟคันนี้ก็มาปูพรมหนัง เก้าดี สอง ชั้นนะครับ สวิฟ ปี สองพันสิบสอง สิบสี่ นะครับมาปูนะครับกราบขอบพระคุณลูกค้าที่รับชมนะครับสำหรับลูกค้าที่เน้นงานเกรดคุณภาพจริงๆนะครับก็เรียนเชิญครับ